สวัสดีค่ะ มีหลายคนนะคะ ทักเข้ามาว่าหน้าใสไปทำอะไรมานะคะ อยากจะบอกว่ามีเคล็ดลับค่ะ และเคล็ดลับวันนี้ที่จะเอามาบอกนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ
นิสิตวิบวับหิมาลายันพรีเมียมเซรั่มค่ะ
ใช้แล้วเห็นผลยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนจะมาหน้าใสขนาดนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเราก็มีกระค่ะ เราไปจี้กระออกนะคะ ผ่านไปสองปีกระหายไปสองปี ตอนนี้เขาเริ่มกลับมาแล้วค่ะ ทำให้เรานะคะต้องเฟ้นหาสกินแคร์ที่มาช่วยยับยั้งนะคะ กระฝ้าแล้วก็จุดด่างดำและการหมองคล้ำของใบหน้านั่นเองค่ะ ถ้าติดตามกันนะก็จะเห็นว่าเราใช้สกินแคร์หลายๆตัวเลยนะ ว่าหลายๆตัวมันก็หมดลงไปนะคะ เราได้ทำการซื้อใหม่ค่ะ โดยการแวะ Watsons นั่นเองค่ะ แล้วก็เจอสกินแคร์ตัวนี้ค่ะ ทำไมถึงเลือกตัวนี้นะคะ อยากจะบอกว่า
ช่วงนี้เราอินกับเกลือหิมาลายันมากๆเลยค่ะ เราใช้เป็นเกลือหิมาลายันหมดเลยค่ะ อะไรที่เขาว่าเป็นเกลือหิมาลายันนะ เราใช้หมดเลย มีงานวิจัยหลายอย่างเลยนะคะ บอกว่าเขาดีแล้วก็เลิศค่ะ ดังนั้นนะคะ อะไรที่เป็นเกลือหิมาลายันและอินแบบนี้นะคะ เราต้องหามาใช้แน่นอนค่ะ
หลังจากใช้ไปแล้วนะคะ เห็นผลยังไง อยากจะบอกว่าเป็นเนื้อเซรั่มที่บางเบาแล้วก็ซึมง่ายมากๆเลยค่ะ ทาไปนะคะซึมหายเข้าผิวเลย และไม่ทิ้งความมันนะคะ เลยทำให้เมคอัพของเราไม่เลื่อนไม่ลอยแบบนี้ค่ะ ไม่กวนเมคอัพนะคะ และแต่งหน้าออกมาได้สวยขนาดนี้เลยค่ะ เห็นความชอบส่วนตัวของเราไปแล้วนะคะ คุณสมบัติของเขาก็ไม่เบาเลยค่ะ เซรั่มตัวนี้นะคะ เหมาะกับใคร เซรั่มตัวนี้นะคะ เหมาะกับคนเป็นกระฝ้า จุดด่างดำ หน้าหมองคล้ำ ผิวไม่กระชับ ผิวขาดน้ำและผิวเป็นสิวค่ะ เรียกได้ว่าเหมาะกับหลายๆสภาพผิวเลยนะคะ เห็นสรรพคุณครอบจักรวาลอย่างนี้หลายคนสงสัยนะคะว่ามีสารอันตรายหรือเปล่า เขาเคลมไว้เลยค่ะว่าเขาใช้สารสกัดจากธรรมชาติค่ะ ไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำมัน ไม่มีแอลกอฮอล์ และก็ไม่มีสารอันตรายค่ะ เซรั่มตัวนี้เหมาะกับคนวัย สิบแปดถึงสี่สิบห้า ปีนะคะ เรียกได้ว่า range การใช้เนี่ยยาวมากๆเลยค่ะ เซรั่มตัวนี้นะคะใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ ใช้ตอนเช้าก็ไม่รบกวนเมคอัพเลย เห็นไหมว่าหน้าไม่มีความมันเลยนะคะ ที่เห็นแววๆเนี่ยไฮไลท์ล้วนๆนะ ที่เลือกใช้ตัวนี้นะคะ ก็เพราะว่าคุณสมบัติแน่นหาซื้อง่าย และราคาไม่แรงจนเกินไปค่ะ เหมาะกับเศรษฐกิจแบบนี้เนาะและนี่นะคะก็ถือเป็นหนึ่งเคล็ดลับของสาววัยสี่สิบอย่างเรานะคะ ทำให้หน้าใสแบบนี้
นิสิตเซรั่มตัวนี้นะคะ สามารถซื้อได้หลายช่องทางนะ ไม่ว่าจะเป็นฟาซิโน วัตสัน และทางออนไลน์นะคะ